ชื่อนพศรบุรณสมภพค่ะ เรียนอยู่สื่อสารองค์กรปี 2 ไปฝึกที่ FM 96.5 นะคะคลื่นความคิดบริษัทอสมทจำกัดค่ะ ซึ่งในส่วนของงานนี้ก็ได้ฝึกใน 3 ส่วนนะคะ ทั้งส่วนของผลิตรายการ ส่วนสนับสนุนกิจการวิทยุ แล้วก็ในส่วนของฝ่ายขายค่ะ โดยผลงานที่ได้ทำนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของการทำ New Media ค่ะ New Media นี้ก็จะอยู่ฝ่ายผลิตรายการนะคะ
ดิฉันนางสาวธัญญาเทเนอร์นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารองค์กรชั้นปีที่ 2 ค่ะ ฝึกปฏิบัติงานนะคะ ครั้งแรกฝึกที่ Daily New Online ค่ะ ครั้งที่ 2 นะคะ ฝึกที่มติชนทีวีค่ะ ผลงานครั้งล่าสุดนะคะ ก็ได้ทำงานที่โต๊ะการเมืองค่ะ การฝึกงานนะคะทำให้เราแบบมีความอดทนกล้าที่จะทำงานหลาย ๆ ด้านมากขึ้น การที่เราแบบได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบในอนาคตเราก็สามารถพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ค่ะ มันสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองค่ะ
ต่างๆเนี่ยคือผมคอยอัดสปอต
มีทั้งสกู๊ปหน้าห้าแล้วก็ข่าวภูมิภาคนะคะ
โทรเขาจะติดต่อผ่านทางเซลล์พอเซลล์ก็จะติดต่อมาที่
คงจะเจองานไม่เหมือนกันครับเพราะว่าอยู่คนละแผนก
หน้าเนี่ยเสียงคนละแบบนะ เป็นสไตล์แบบ กระชับเหมือนนักข่าวลุยๆ
จากเดิมที่เราเป็นยังไง แล้วตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นเยอะมาก
สิ่งที่ครูมองเห็นได้ว่า เรามีบุคลิกภาพ
มีการลำดับการพูดมีการโยนไปโยนมาเฮ้ยมันน่าสนใจอ่ะ
เนื้อหาหนูสวยมากแต่มันมีตุ๊กแกอยู่ข้างหลังอ่ะมันทำให้หนูไม่เด่นเลยอ่ะงานหนูก็เลยแบบเรียบไป
ในการเขียนคอลัมน์นะครับแล้วก็กระบวนการขั้นตอนในการทำงานของนิตยสารเพิ่มมากขึ้น
ฝึกให้หนู present บ่อยขึ้น แล้วก็ฝึกให้หนูพูดขึ้น แล้วก็มีโอกาสได้เป็นพิธีกรมากขึ้นเนี้ยค่ะ
ประสบการณ์แล้วก็ปัญหาที่พี่ๆเขาเจอเนี่ยมียังไงบ้างแล้วเราก็อาจจะได้แบบปรับตัวเข้ากับองค์กรที่เราอาจจะต้องไปทำจากที่นั่นได้ค่ะ
ก็ได้รู้ขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆของแต่ละสถานที่เลยนะครับผมเวลาเราไปเจอของจริงเนี่ยเวลาเราไปทำจริงๆเนี่ยจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็รับมือได้ทันครับผม
ทฤษฎีที่ได้เรียนไปอะค่ะมาใช้ในการฝึกงานในปีหน้านะคะ เพราะว่ายังไงต้องได้ใช้แน่นอนค่ะ
ก็ขอให้น้องๆตั้งใจแล้วก็ พยายามเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เยอะที่สุด เก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็ประสบการณ์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
รู้สึกประทับใจนะคะที่ช่วยงานทีมการตลาดเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเป็นอย่างดีแล้วก็
มีความน่ารักนะคะ การฝึกงานก็อาจจะทำให้น้องได้ประสบการณ์อะไรมากขึ้น นะคะ แล้วก็น้องๆเองก็ช่วยเหลือแบ่งปันพี่ๆได้ดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ก็ขอบคุณสถาบันนะฮะที่ ปลูกฝังสอนเด็กที่มีคุณภาพดีๆอย่างเงี้ยมาช่วยเหลือและก็แบบว่าทำงานได้ดีมากๆที่เซ็นทรัลเวิลด์เรานะฮะ จงภูมิใจที่สถาบันคุณมีเด็กที่เก่งอย่างนี้นะครับ